สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันยามสายๆค่ะ พามาชมบอนสีสวยๆอยู่ในสวนกันอีกแล้วนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปชมไม้ มีแบ่งนะคะ หลากหลายสายพันธุ์สำหรับเบอร์ติดต่อสวนนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม พี่ๆสามารถโทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งซื้อมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสะดวกแบบโอนหรือปลายทางแจ้งหนูได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้หนูไปเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆเป็นไม้เก่านะคะ ทรงใบสวยแล้วก็ใบแข็งนะคะ ตัวนี้จะมีแบ่งนะคะกระถางสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคา หกสิบบาทนะคะ ยักษ์ตีเมฆค่ะ นี่นะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์อันนี้ใบจะไหม้หน่อยนิดนึงนะคะ อันนี้คือสร้อยสังวานนะคะ เหลืออยู่ครึ่งใบนะคะ โดนกินไปด้วยนะคะ นี่ เวลาโตหน้าเงามากนะคะสร้อยสังวาน ตอนเด็กๆอาจจะเป็นแดงๆนะคะ สังเกตพอโตขึ้นมีเม็ดขึ้นอีกนะคะนี่ค่ะอันนี้พาลีลังทวีปนะคะ จะเห็นได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่ นี่ค่ะอันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะ ไม่ได้พามาชมหลายวันเนื่องจากวันนั้นที่โดนต้นไม้ทับนะคะ ก็เลยเพิ่งไปควักออกมาเพิ่งฟื้นเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้ชมพูกระดูกดำนะคะ เวลาโตขึ้นนะคะ เส้นใบก็จะชัดขึ้น ไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้เทพดารานะคะ เป็นไม้กาบค่ะ ตัวนี้กาบชมพูให้ไปราคาต้นละแปดสิบบาทค่ะตาละแม่จันทานะคะ อันนี้ต้นละสี่สิบบาทนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ไก่ตัวงามนะคะนี่ยิ่งอยู่รวมกันยิ่งสวยนะคะนี่อันนี้พอเขาใส่ถาดไว้นะคะ ใครสนใจนะคะ ไก่ตัวงามจะมีแบ่งสามสิบห้าบาทนะคะน่ากัดมาแล้วด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นนางสวาหะนะคะ นางสวาหะจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ นางสวาหะ เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะอันนี้จะเป็นชมพูพานนะคะ ให้ไปราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชมพูพาอันนี้มณีเมธานะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ไม้โตขึ้นกัดชมพูได้ทั้งใบนะคะ เดี๋ยวหนูเอาต้นแม่ให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะมณีเมธาค่ะ
มณีเมธานะคะ ตอนกัดเต็มเป็นสีชมพูทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรามสูรนะคะ เป็นลักษณะทรงใบยาวนะคะ กัดลายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยจะเป็นสีออกเขียวๆนะคะ ตัวนี้
อันนี้ก็จะเป็นสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้า สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้ถ้าพี่ๆจำได้หนูถ่ายให้ชมบ่อยมากๆนะคะ พามาชมอีกรอบหนึ่งนะคะสบายนางฟ้า ค่ะสวยมากนะคะเขื่อนสิริกิติ์ก็จะเป็นโทนชมพู ถ้าเขื่อนป่าสักจะเป็นแดงเงาๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นจังหวัดอ่างทองนะคะตอนนี้ก็จะมีแบ่งนะคะต้นลูกจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะอันนี้แม่พันธุ์เขานะคะ
อันนี้จะเป็นองคุลีมานนะคะเนี่ยค่ะพอโตขึ้นหน้าใบเงามากนะคะอันนี้ก็จะเป็นสาวเมืองสิงห์ค่ะไม้ตระกูลสาว
อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะต้นนี้จะเป็นไซส์ที่กัดสีเกือบเต็มแล้วนะคะมีอยู่หนึ่งต้นแต่ยังอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะกระถางเล็กแต่ต้นใหญ่มากนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยค่ะนี่ค่ะสวยมากนะคะอันนี้คือแสงพระพัสสรนั่นเองต้นนี้สวยมากค่ะมณีล้อมเพชรนะคะนี่ต้นนี้ใครรับขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีต้นเดียวค่ะมณีล้อมเพชรหน้านี้นะคะ ใครรับต้นนี้ต้นในคลิปแจ้งได้เลยนะคะอันนี้ดาราสวรรค์นะคะดาราสวรรค์ให้ไปต้นละเอาไป อ่าไซส์นี้ขอเก้าสิบบาทแล้วกันนะคะสำหรับดาราสวรรค์ค่ะต่อไปจะเป็นลายสือไทยนะคะลายอันนี้คือแบบ แน่นมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะลวดลายบนใบนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะลายสือไทยนี่ค่ะนี่นะคะกัดมาแล้วแบบนี้เลยนะคะแปดสิบบาทค่ะเดี๋ยวก็กัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากสังเกตใบล่างค่ะเขาจะเขียวมาก่อนนะคะยักษ์ตีชดาอันนี้คือไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งตอนนี้ก็มีสี่นิ้วแบ่งต้นละห้าสิบบาทกัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะเราจะเห็นหน้าส้มๆแบบนี้มาแล้วค่ะองคุลีมานนะคะไม้โทนเข้มค่ะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะองคุลีมานเนี่ยเขาจะกัดแดงๆเงาๆนะคะกล้องหนูไม่โฟกัสเดี๋ยวค่ะเริ่มกัดมาแล้วนะคะก้านดำนะคะแล้วก็โตสวยมากเดี๋ยวยังไงถ้าหนูไม่ลืมหนูจะแปะรูปต้นแม่เขาให้ชมนะคะพญาขอมค่ะพญาขอมจะเป็นสีออกเกือบจะดำแล้วนะคะแบบเป็นน้ำตาลเข้มเลยนะคะแต่ถ้าโตจัดๆนี่คือดำได้เลยนะคะตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทสำหรับพญาขอมค่ะบางท่านก็เรียกขอมดำเลยนะคะมันก็ค่อนข้างจะออกดำนะคะดำน้ำตาลเลยทศกัณฐ์นะคะเริ่มกัดลายมาแล้วค่ะจากที่ตัวนี้นะคะตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวล้วนเลยนะคะทศกัณฐ์ให้ไปราคาเจ็ดสิบบาทนะคะทศกัณฐ์ค่ะมีซับนะคะมีซับตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระดูกนะคะสีสวยให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะเวลาโตกระดูกจะชัดเจนเลยนะคะเส้นใบนะคะ เข้มๆนะคะตัวนี้เท้ารำไพนะคะไม้ป้ายค่ะตัวนี้ก็ให้ไปอยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะเท้ารำไพนี่ค่ะป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นไม้ไม้ป้ายแจ่มมากนะคะนี่ค่ะจังหวัดพัทลุงนะคะ กลมม่องเลยนะคะแล้วใบแข็งด้วยนะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะจังหวัดพัทลุงทรงไม่สูงค่ะไม้ตัวนี้นะคะอันนี้จังหวัดกระบี่นะคะกระบี่จะอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะกระบี่ก็เป็นตับจังหวัดค่ะเป็นใบกลมออกชมพูนะคะอันนี้ตับเดือนนะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะให้ไปราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดือนพฤศจิกาค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นอำนาจนะคะสวยมากนี่อำนาจเวลากัดเต็มนะคะจริงๆเขาจะกัดได้มากกว่านี้อีกนะคะเป็นพื้นออกสีส้มๆเลยทรงใบตัวนี้จะเป็นเขาเรียกใบพัดหรือบางท่านเรียกหลังเต่านะคะตัวนี้นี่ค่ะอำนาจนะคะอันนี้จะเป็นไก่มงคลนะคะไก่มงคลนี่กระถางนี้มีสองต้นนะคะเหมือนจะมีอ๋อมีสองต้นจริงๆด้วยนะคะใครรับนะคะไก่มงคลกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะได้สองต้นไปนะคะอันนี้ชมพูทวีปนะคะไม้ป้ายชมพูค่ะนี่อันนี้ก็ป้ายด้วยกัดด้วยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะชมพูทวีปนะคะสำหรับใครที่สนใจบอนสีพันธุ์ไหนต้นไหนนะคะอ่าไม่รู้จะสั่งซื้อยังไงหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรหาหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะเบอร์ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปเลยตัวแดงๆนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันต่อค่ะไก่แดงนะคะวันนี้หนูมีลงตับไก่ให้ชมนะคะก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะคะอัปเดตนะตอนนี้คืออ่าก็จะรวบรวมไก่ที่ยังมีแบ่งอยู่ให้นะคะไก่มีเยอะมากเลยนะคะสำหรับตระกูลตับไก่นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นไก่แดงค่ะให้ไปราคาเก้าสิบบาทนะคะไก่แดงพรมคีรีนะคะพรมคีรีอันนี้อยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะพรมคีรีเป็นไม้โทนชมพูนะคะเป่าบุญจินนะคะเป่าบุญจินอันนี้ไม้โทนแดงนะคะจะเป็นไม้เก่านะคะตอนเด็กๆจะเห็นได้ว่าเขายังไม่มีเม็ดนะคะพอโตก็จะเริ่มมีเม็ดจุดๆขึ้นมานะคะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะเป่าบุญจินค่ะนาลีบูรพานะคะตัวนี้ไม้ป้ายชมพูค่ะ ป้ายสวยมากนะคะอันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทนะคะสำหรับนาลีบูรพาแล้วก็ตรงเขียวๆเนี่ยค่ะตอนเด็กเห็นเขียวแบบนี้นะคะพอโตกัดสีอีกนะคะจะแบบทั้งป้ายทั้งกัดเลยนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีนี่ค่ะเปิดด่างมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะเพชรเจ็ดสีเดี๋ยวเม็ดแดงๆที่ขึ้นบนพื้นใบค่ะเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเขาจะขึ้นตอนโตนะคะ นี่ค่ะอันนี้ไผ่เหลืองนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับไผ่เหลืองก็จะเป็นเหลืองทั้งใบแบบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูนะคะคริสต์มาสอีฟนะคะนี่อันนี้กระถางสี่นิ้วใบดกมากนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละคริสต์มาสอีฟขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะนี่ค่ะใบดกๆนะคะตัวนี้เพชรไพรินนะคะเพชรไพรินจะเป็นโทนออกสีชมพูค่ะหวานๆนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะเพชรไพรินนี่ค่ะไปออกชมพูแบบพาสเทลนะคะทองประกายแสดนะคะตัวนี้กัดแล้วด้วยค่ะไซส์นี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาทก้านจะออกสีประมาณนี้นะคะสำหรับทองประกายแสดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้ม ก็จะเป็นไม้ใบไทยนะคะสำหรับเพชรคุ้มแล้วก็มีเม็ดขึ้นมานะคะอันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรคุ้มค่ะ นี่จะเป็นราชาจักรนะคะราชาจักรให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับราชาจักรเป็นไม้ด่างนะคะไม้ตัวนี้จะไม่ค่อยมีในตลาดเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะมีแต่ทำทรงนอกกันซะเยอะนะคะสำหรับตัวนี้นี่ค่ะสำหรับราชาจักรค่ะอันนี้จะเป็นแหลมทองนะคะแหลมทองจะอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทจะเห็นได้ว่าเริ่มกัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะแหลมทองค่ะเนี่ยค่ะแหลมทองนะคะเวลาเขากัดออกเต็มนะคะก็จะกัดสีประมาณนี้เลยนะคะสีออกชมพูได้ทั้งใบเลยค่ะแหลมทองนะคะสีสวยมาก นี่เทพสถิตนะคะเทพสถิตจะเป็นไม้ออกโทนสีส้มๆแดงๆนะคะสีแจ่มมากค่ะตัวนี้เป็นไม้กาบนะคะหายากค่ะตัวนี้ใครสนใจนะคะอันนี้อยู่อยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะชื่อว่าเทพสถิตค่ะสีแจ่มมากนะคะตัวนี้ก็จะเป็นต้นลูกของต้นที่หนูเคยถ่ายให้ชมนะคะต้นแม่เขาที่ใบงงเงาอะค่ะสีสวยมากนะคะอันนี้เป็นหลวงตาเมืองนะคะต้นนี้หนูขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะด่างมาแล้วค่ะหลวงตาเมือง เพชรมณีนะคะเพชรมณีตัวนี้โตไปก็จะกัดชมพูทั้งใบนะคะให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเพชรมณีนะคะตอนเด็กจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะเขียวล้วนเลยนะคะแล้วก็ใบแข็งด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นเพชรมณีนะคะเพชรมณี นี่กัดเต็มสวยมากนะคะถ้าเป็นตอนเด็กเนี่ยมาจากสีเขียวนะคะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะกัดสีได้ขนาดนี้นะคะนี่ ก็ไม้กัดสีนะคะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าถ้าโตมานี่คือไม่ผิดหวังเลยนะคะเขาก็จะกัดสวยแล้วก็กัด แตกต่างไปจากสีเดิมนะคะอย่างเช่นตัวนี้ตอนเด็กๆใบจะเขียวล้วนมาเลยนะคะเพชรมณีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิกุลทองนะคะพิกุลทองต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ อ่าอันนี้วังทองนะคะวังทองให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้มีต้นเดียวนะคะสำหรับวังทองนี่อันนี้ก็หอกสีโอรสนะคะใบดกค่ะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทรงสวยมาก ดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือ อันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ ฟอร์มกระถางสี่นิ้วนี่อันนี้โตไปใบใหญ่นะคะสำหรับดาวเหนือค่ะอันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ นี่ไก่แก้วสวรรค์จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไก่แก้วสวรรค์กัดหน้าเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้กัดออกหน้าส้มๆนะคะ งามวงวานนะคะ อันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลไม้ใบใหญ่นะคะนี่ค่ะ แต่ฟอร์มไม่สูงนะคะ ฟอร์มเตี้ยๆวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ไม้ใบกลมตับวันนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ตับวันก็จะเป็นใบกลมทุกตัวเลยนะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะออกโทนแบบเข้มๆหน่อยนะคะสำหรับวันเสาร์ใบแข็งด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะอันนี้จะเป็นพญาหงส์นะคะ นี่ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ตัวนี้จะมีแบ่งสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ สีคือมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ สีจะออกส้มๆนะคะพญาหงส์ค่ะอันนี้แววมายุรานะคะ แววมายุราตอนเด็กพื้นจะออกแบบนี้เลย เขียวเปอะขาวนะคะ พอโตกัดชมพูค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ แววมายุรา ม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคล อันนี้ก็จะเป็นโทนม่วงเลยนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะ ม่วงมงคลค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ปีกหงส์นะคะสำหรับปีกหงส์เนี่ยเวลากัดลายเต็มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเอาต้นโลกให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ ปีกหงส์ค่ะ
อันนี้จะเป็นปีกหงส์นะคะ ปีกหงส์จะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ เป็นฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะ ปีกหงส์ค่ะ อันนี้ยิ่งเต็มฟอร์มยิ่งสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่สวรรค์นะคะ ไก่สวรรค์ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับไก่สวรรค์จะออกกัดแดงๆนะคะ ดารารายนะคะ เอาไปต้นละหกสิบบาทนะคะ ตัวนี้เริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะ เม็ดก็จะกระจายทั่วใบเลย พื้นกัดแดงค่ะ ไก่ฮาวายนะคะ ไก่ฮาวาย อันนี้จะอยู่ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะ ไก่ฮาวายค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้รหัสเบอร์เก้านะคะ เบอร์เก้าให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ นี่นะคะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ สวยมาก อันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ ใครรับ อันนี้ขอฟอร์มนี้เอาไปราคาเจ็ดสิบบาทละกันนะคะ เศรษฐีสุพรรณค่ะ นี่ค่ะอันนี้สุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนาให้ไปต้นละเอาไปห้าสิบบาทนะคะ กัดหน้ามาแล้วด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นบดินเดชานะคะ บดินเดชา ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ใบไทยนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาท ไม้เก่านะคะ บดินเดชาค่ะนี่นะคะ ฟ้าสางนะคะ ฟ้าสาง อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟ้าสางเขาจะเป็นไม้เปิดด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะ ตอนเด็กก็จะประมาณนี้นะคะ ยิ่งได้แสงดีนะคะ สีก็จะเข้มขึ้นค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นอำนาจนะคะ เป็นไม้ทรงใบหลังเต่านะคะบางทีก็จะเรียกว่าไม้หูยกนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอำนาจค่ะสีสวยนะคะนี่ค่ะอันนี้ไม้ด่างนะคะยอดมงกุฎค่ะยอดมงกุฎนะคะ ด่างสวยนะคะไม้ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทยอดมงกุฎนะคะเป็นไม้เก่าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นี่เทพอักษรานะคะเทพอักษราเป็นไม้ด่างค่ะบอนกาบนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทด่างสวยเลยนะคะตัวนี้อันนี้คือผาซ่อนแก้วนะคะผาซ่อนแก้วนี่อันนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะผาซ่อนแก้วใบดกนะคะนี่ค่ะแต่ฟอร์มไม่สูงนะคะเขาเรียกไม้ตัวนี้เขาจะเรียกว่าฟอร์ม compact นะคะนี่อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะทรงใบพัดหลังเต่านะคะก็อันนี้จะอยู่ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทเป็นออกโทนเข้มด้วยนะคะไม้ตัวนี้นี่ค่ะนี่อันนี้จะเป็นเมืองนครชุมนะคะเมืองนครชุมเป็นทั้งไม้ป้ายแล้วก็ไม้สีด้วยนะคะไม้สีก็คือกัดมาตั้งแต่เด็กนะคะป้ายมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันตัวนี้ก็จะมีจุดแดงๆนะคะขึ้นบนพื้นใบไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับ เมืองนครชุมนะคะสวยมากนี่ค่ะ อันนี้ก็ไม้ฟอร์มเตี้ยเหมือนกันนะคะคุ้มทรัพย์นะคะไม้ตัวนี้นิยมประกวดค่ะสวยมากเพราะใบเขาจะเป็นชั้นๆดกดีนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะคุ้มทรัพย์จะออกสีส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะอ่าตัวนี้นะคะมีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะคะชื่อเขาค่อนข้างจะยาวนิดนึงถ้าท่านใดนะคะจำชื่อไม่ไม่ได้นะคะก็บอกว่าตัวชื่อยาวก็ได้นะคะตัวนี้คืออภิมหึมามหาเศรษฐีนีนะคะเขาชื่อนี้เลยนะคะสีสวยมากนะคะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะดูสิคะใบดกมากแต่ต้นเขาเรียกก้านไม่สูงนะคะใครสนใจนะคะขอต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะอภิมหึมามหาเศรษฐีนีอันนี้ชื่อนะคะทุกต้นเลยที่สั่งนะคะหนูก็จะมีปักไม้ให้ในกระถางนะคะเดี๋ยวหนูเอาให้ดูค่ะ ยักษ์ตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆต้นละหกสิบนะคะสำหรับยักษ์ตีเมฆอันนี้คือกัดเต็มที่เลยนะคะจุดก็มาแล้วสีก็มาแล้วนะคะตัวนี้จังหวัดอ่างทองนะคะจังหวัดอ่างทองอันนี้เป็นตับจังหวัดใบกลมนะคะให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะตัวนี้ก็จะออกสีแบบว่ากัดออกส้มๆแดงๆนะคะข้างในอันนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์ค่ะเขื่อนสิริกิติ์ในชมพูนะคะอันนี้จะพิเศษตรงที่ว่าขอบใบเขาจะออกเปิดด้วยนะคะแต่ข้างในจะกัดชมพูให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะนะคะอันนี้กันหาชาลีนะคะต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ สำหรับกันหาชาลีนะคะยิ่งโตยิ่งกัดสวยนะคะเดี๋ยวต้นแม่นะคะก็แบบที่หนูถ่ายให้ชมนะคะ ยิ่งโตเขาก็จะยิ่งมีเม็ดถี่ขึ้นแล้วก็กัดออกส้มๆแดงๆมากขึ้นนะคะอันนี้จะเป็นหลวงปู่อำนะคะที่หนูบอกว่ากัดออกเขียวขาวแล้วก็ชมพูนะคะชมพูอมแดงแบบนี้นะคะกัดลายๆค่ะสวยมากนะคะสำหรับหลวงปู่อำก็จะมีแบ่งสี่นิ้วต้นละหกสิบค่ะ หลวงปู่อำนะคะ อันนี้หนูเลี้ยงไว้ตรงก๊อกน้ำพอดีเลย อันนี้จันฉายนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ จันฉายสวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นออกโทนชมพูข้างในแล้วก็ขาวขอบเขียวค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรชมพูนะคะนี่ค่ะ สวยมาก เพชรชมพูก็จะออกโทนชมพูกัดมาแล้วด้วยนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะ เพชรชมพูค่ะ ทรงใบสวย สาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์ อันนี้กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นตระกูลที่กัดชมพูเหมือนกันนะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์เป็นไม้ใบไถค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้เขาจะกัดจากไส้กลางก่อนค่ะสี่นิ้วนะคะ อันนี้เทพธิดานะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้กัดชมพูนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ กัดได้ทั้งใบนะคะ แล้วใบแข็งด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเทพธิดาค่ะ อันนี้จะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะสี่นิ้วอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็ไก่เหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นไก่สมพงษ์นะคะ ไก่สมพงษ์ให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะตัวเนี้ยโตใบใหญ่นะคะสำหรับไก่สมพงษ์เขาเริ่มกัดสีมานิดหน่อยแล้วนะคะ จะออกทรงใบกลมๆด้วยนะคะ ตัวนี้จะ หน้าตาคนละแบบกับทรงใบไก่นะคะ ถ้าทรงใบไก่เขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เหมือนไก่ฝรั่งนะคะ ไก่นะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งต้นละห้าสิบนะคะสำหรับไก่ฝรั่งนะคะ เดี๋ยวมีไก่มาหลายตัวเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอาให้ชมนะคะโลหะนะคะ เป็นไม้กาบค่ะตัวนี้เอาไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะกัดแบบออกส้มๆได้ทั้งใบเลยนะคะ ไก่มเหสวนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเม็ดชมพูขึ้นบนพื้นใบนะคะ แต่เวลาโตขึ้นนะเม็ดจะถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นกัดพื้นชมพูเลยนะคะ ไก่มเหสวนจะอยู่ที่สี่สิบบาทค่ะ สวยมาก เม็ดเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่ดูจากใบล่างแล้วก็ใบล่าสุดค่ะ ทองพันช่างนะคะ ทองพันช่าง อันนี้เริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะ เอาไปต้นละแปดสิบบาทค่ะ ทองพันช่างนะคะ อันนี้เรียกทรัพย์นะคะ เป็นไม้ใบกลมนะคะ ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ เรียกทรัพย์ค่ะ บอเงินนะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบบาทที่เมื่อเช้าหนูพาไปชมต้นแม่มานะคะ สีเขาจะเป็นแบบนี้ยันโตเลยนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ค่ะ บอเงินนะคะ ต้นละห้าสิบค่ะ อันนี้จะเป็นทวีลาภหน้าม่วงนะคะ หน้านี้จะกัดออกชมพูนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ นี่สีสวยมาก ใครสนใจนะคะ อันนี้ขอราคากระถางละหนึ่งร้อยบาท เม็ดสวยค่ะ มีเม็ดสองสีนะคะขอเป็นลูกไม้เบอร์สิบเอ็ดแล้วกันนะคะ ตัวนี้ แสงประพัดสอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะ ฟอร์มไม่สูงค่ะ จะเป็นไม้คอมแพคนะคะ ตัวนี้นิยมประกวดนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเนี่ยค่ะ ลูกไม้น้ำตาลกระดูกดำก็จะโทนประมาณนี้นะคะ ต้นละหกสิบบาทค่ะ ไก่เมรีนะคะ ไก่เมรี ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่เมรี กัดหน้าเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้กัดเร็วนะคะ นี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ จะอยู่ที่กระถางละสามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ บอนเก่าตัวนี้จะออกโทนน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดงค่ะ เลือดเลือดหมูไหมคะแบบนี้ แล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะ เป็นกลมเปิดด่างด้วยนะคะ ตัวนี้ฉัตรทินกรนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฉัตรทินกรค่ะ